นักมวยแอบออกไปหาผู้หญิง แอบออกไปนอนข้างนอก มันดื้อแน่นอน เข้ามาอยู่ในค่ายแล้ว ทุกคนจะนอนค่ายห้องเดียวกันหมด และเอ๋จะล็อกข้างนอก คือไม่ให้ออกเลย จะเปิดให้ให้ออกทีตอนเช้าเพื่อจะปลุกไปวิ่งอะค่ะ แต่ว่าระบบการเราก็คือจะมีมียามเฝ้าอยู่ตลอดเวลา มีกล้องวงจร มีห้องน้ำ มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง เพื่อเวลาใครเจ็บใครป่วยให้โทรออกมาหายามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราทำแบบนี้เพราะว่ามันเคยมีประวัติที่ไม่ดี นักมวยแอบออกไปหาผู้หญิง แอบออกไปนอนข้างนอก และพอใกล้ๆเช้าเข้ามา แล้วก็ไปวิ่ง โดยที่ว่าออกไปชกแล้วไม่มีคุณภาพ คือพูดง่ายๆนักมวยมันเหมือนจับปูใส่กระด้งอะค่ะ ถ้าเราไม่ได้มองมันหรือเฝ้ามัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันดื้อแน่นอน เพราะว่าต่างคนต่างมาร้อยพ่อพันแม่ค่ะ เอ๋ก็เลยเปลี่ยนระบบในแบบของเอ๋เนี่ย แต่ว่าที่เราขังเนี่ยก็จะมีเทรนเนอร์อยู่รอบๆเหมือนกัน แล้วก็ทุกคนจะมีเวลาที่ไปเซเว่นไปนู่นไปนี่แค่เวลาสามทุ่มเป๊ะ พอสามทุ่มจะต้องเก็บโทรศัพท์แล้ว ทุกคนฟาดค่ะ ฟาด ฟาดแล้วก็หยิกอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแบบว่าดื้อนักหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะฟาด เดี๋ยวก็คุยดี แล้วก็หาข้าวให้กิน ให้ตังค์ใช้เหมือนเดิม เอ๋จะใช้ระบบแม่สอนลูก รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะโบราณนิดนึงแต่มันใช้ได้ผลนะ เขาก็เปลี่ยนพฤติกรรมไปได้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ